เพื่อนๆทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะนำเรื่องดีๆมาบอกอีกครั้งครับ เราไม่ควรปล่อยให้ วันคืนผ่านไปโดยสูญเปล่านะครับ เราไม่ควรปล่อยให้วันคืนผ่านไปโดยสูญเปล่า แต่ละวันก็จะมี 24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมง มีวัน 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้เวลา ทำงาน อาบน้ำ ดูอะไรบางอย่าง กิน นอน ทำอะไรบางสิ่ง ฟัง นั่นแหละครับ ก็หมดวันละ 24 ชั่วโมง แต่ละคนเวลาที่ทำงานแตกต่างกันไป ก็จะเวลาทำงานก็ต่างกันไปด้วย บางคนใช้เวลาอาบน้ำนาน บางคนใช้เวลาดู Facebook ดู YouTube ดู TikTok แล้วก็ทำอย่างอื่น เวลาคนก็ใช้เวลากินนานหน่อย เวลาคนก็ใช้เวลานอนนาน เวลาคนจะทำอะไรต่างๆเดินทางไปนู่นไปนี่ หรือจะฟังเพลงฟังอะไรก็ใช้เวลาอะไร ในการเดินทางไปทำงานก็เหมือนกันก็ใช้เวลาเหมือนกัน ระหว่างบนท้องถนน นั่นแหละครับ ก็นี่คือ 24 ชั่วโมงในแต่ละวันที่แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่ควรผ่าน ไปก็คือ นี่นะครับ ควรทำความดีกันไว้นะครับ ความดีนี่คือสำคัญมากกว่าครับ ความดีก็มีการให้ทานนะครับ มีการรักษาศีล รักษาได้ไหมครับ มีการสวดมนต์บ้างไหมครับ มีการอบรมจิตใจให้ขาวผ่องบ้างไหมครับ ฟังธรรมให้ได้เกิดปัญญาไหมครับ ในชีวิตเรานี่ก็มีอายุยืนกันเท่าไหร่ เต็มที่เลย 80 บางคนก็ 90 ผมก็ ยำเปแล้วมั้งยำเย่แล้วนะครับ Focus My Forum ของเราครับ ก็จะแนะนำให้ท่านทุกคนเนี่ยทำสมาธิและแผ่เมตตาครับ คือทำจิตใจของเราเนี่ยให้เป็น กุญแจ หัวใจสำคัญก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณาตามความเป็นจริง เพราะว่าชีวิตของเรา คนเราเนี่ยมันมีเวลา ต่อแต่ละวัน 24 ชั่วโมงก็จริง แต่สิ่งที่เราใช้จริงๆก็คือมันไม่ยาวนาน เต็มที่เลย 80 แล้วเวลาแก่แล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะงั้นตอนที่เรายังหนุ่มสาวอยู่เนี่ยให้รีบทำรู้จักเก็บเงินเก็บทองไว้อย่าไปใช้จ่ายอะไรที่ซุยสุร่ายนะครับ และนี่คือชีวิตของจริงๆนะครับ ผมผ่านประสบการณ์มาแล้วรู้เลยว่าตอนอายุมากๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับ แล้วไปใช้ตอนอายุมากแล้วบางทีเราจะหวังพึ่งลูกเราเนี่ยเราก็ต้องรอในสมัยนี้ก็ต้องให้ลูกเราเนี่ยยืนได้ซะก่อนเราควรจะพึ่งเขาแต่เราพึ่งตัวเองดีที่สุดนะครับ ก็บอกทุกคนไว้อย่างนี้นะครับ อย่าได้ประมาทครับ อย่าใช้ชีวิตไปวันๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้สูญเปล่านะครับทำความดีไว้ก่อนครับ อย่างน้อยว่าตายไปแล้วก็มีความสุขและอย่าลืมนะครับ มาเข้ามาดูในเพจเรา 5 กุญแจปลดล็อกความทุกข์ครับ จะพบ 5 หัวใจความสุขครับ ผมสุขเกษมจากโฟกัสฟอรัมครับ รักทุกคน